ปิ้วปิ้วปิ้วกูยิงปืนใส่พ่อมึงฟิวฟิวฝ่ายพวก wannabe ไปไกลๆชิวชิวเสาร์อาทิตย์พวกก็คิวคิวคิวพวกกระจอกหลุดไปพวกก็เอวเอวเอวฮะเห็นกูหนึ่งแล้วกูต่อให้สองแล้วกูต่อให้หมดไอ้พวกไม่มีสมองฟังแล้วขนลุกน่าสยดน่าสยองกูเห็นนอนอยู่กับพื้นน่าจะอาการหลอนนะ อย่ามาแซบแนบกูไอ้สัตว์ อย่ามาเบาะแดะ แม่ แล้วกูอนุญาตให้มันไปฟ้องแม่ให้มันกลับบ้านไปร้องไห้แบบแง่แง่บอกแม่มึงไปว่าพวกกูตอแยะแล้วมึงบอกแม่มึงด้วยว่าพวกกูไม่แคร์แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูโดนตีเลยอาบอยู่บนหลังคาตกลงมาเลยไปทายาหมองแอร์20กล่องแล้วก็ยังไม่หายเลยอะแม่จ๋า ปิ้วปิ้วปิ้วกูยิงปืนใส่พ่อมึงฟิวฟิวฝ่ายพวก wannabe ไปไกลๆชิวชิวเสาร์อาทิตย์พวกก็คิวคิวคิวพวกกระจอกหลุดไปพวกก็เอวเอวเอวฮะเห็นกูหนึ่งแล้วกูต่อให้สองแล้วกูต่อให้หมดไอ้พวกไม่มีสมองฟังแล้วขนลุกน่าสยดน่าสยองกูเห็นนอนอยู่กับพื้นน่าจะอาการหลอนนะกูยิงปืนใส่พ่อมึงฟิวฟิวฝ่ายพวก wannabe ไปไกลๆชิวชิวเสาร์อาทิตย์พวกก็คิวคิวคิวพวกกระจอกหลุดไปพวกก็เอวเอวเอวฮะเห็นกูหนึ่งแล้วกูต่อให้สองแล้วกูต่อให้หมดไอ้พวกไม่มีสมองฟังแล้วขนลุกน่าสยดน่าสยองกูเห็นนอนอยู่กับพื้นน่าจะอาการหลอนนะ และรถที่พวกกูขับช่วยมึงดับลงนรกและรถพวกกูแรงใส่มึงหมดเอาจนครบและอาวุธที่พวกกูมีแม่งก็พอพร้อมจะลบแต่พวกมึงมันน่าสงสารไอ้สวะเงินติดลบที่ไม่มีตังก็แนะนำให้ขอทานพวกกูจะให้สิ่งของที่ต้องการบอสเล่นเลยเข้าใจบุญใจทานพวกกูเอาไปให้ส้นตีนที่กบาลมึงหมด ปิ้วปิ้วปิ้วกูยิงปืนใส่พ่อมึงฟิวฟิวฝ่ายพวก wannabe ไปไกลๆชิวชิวเสาร์อาทิตย์พวกก็คิว